ก่อนหน้านี้เราเห็นอยู่นะครับว่าในการจะ integrate ด้วยการใช้เศษส่วนย่อยเนี่ยมีขั้นตอนที่ตายตัวอยู่นะ ก็คือว่าเราจะเอาตัวส่วนตรงนี้มาแยกตัวประกอบก่อน แล้วก็เราจะแตกเศษส่วนสีม่วงตัวใหญ่ที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นเศษส่วนหลายๆตัวบวกกัน โดยที่ตัวเศษของเราเนี่ยจะเป็นค่าคงที่ในการจะหาค่าคงที่ตรงนี้ เราก็ต้องใช้การเทียบสัมประสิทธิ์หรือไม่งั้นเราก็ต้องใช้การแทนค่าเอานะครับ หลังจากที่เราได้ตัวเลขแต่ละตัวตรงนี้มาแล้ว เราก็สามารถ integrate เศษส่วนตรงนี้แต่ละตัวแยกกันได้ โดยที่ถ้าตัวส่วนเป็นอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยบางทีเราก็ต้องมาใช้ u sub อีกทีหนึ่งเราต้องใช้ตัวส่วนตรงนี้แทนค่าให้เป็น u ไป แล้วก็ integrate แต่ละก้อนตรงนี้ออกมานะครับ ทีนี้สังเกตว่าในการ integrate ด้วยการแยกเศษส่วนย่อยเนี่ยเป็นอะไรที่มันมีขั้นตอนตายตัว แต่ว่ามันมีที่ให้คิดเลขผิดตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นโดยปกติของที่มีขั้นตอนแบบนี้ผมก็เลยจะเรียกว่ามันเป็นอะไรที่ยากสำหรับมนุษย์ แต่มันเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับ machine นะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะบอกตั้งแต่แรกไปว่าหัวข้อเนี้ยในในหนึ่งเราจะพูดว่าเรียนเพื่อสอบไปก็อาจจะไม่ไม่ผิดซะทีเดียวเนาะ แต่ทีนี้สำหรับข้อย่อยถัดมาต่อจากเนี้ยผมก็ต้องเกริ่นไว้นิดนึงว่าแต่พูดว่าเรียนเพื่อสอบก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียว เพราะว่าตัวอย่างถัดมาตรงเนี้ยมันก็จะยากเกินไปที่จะมาออกเป็นข้อสอบแหละ ตรงเนี้ยผมจะพูดว่าเรียนเพื่อให้เห็นว่าครั้งนึงเคยเรียนมาแล้วประมาณนี้ละกันนะครับ ทีนี้สังเกตว่าอย่างข้อ C ตรงเนี้ย ถ้าผมอยากจะเขียน x กำลังหนึ่งส่วน x กำลังสี่ลบด้วย สิบ x กำลังสองบวกเก้าเป็นเศษส่วนย่อยเนี่ยเราก็สามารถให้คอมทำได้นะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยผมยังไม่ได้สั่งให้มันทำอะไรด้วยซ้ำนะ ผมแค่พิมพ์เลขตรงนี้มา มันก็คิดมาให้เราอะไรเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็จะมีเศษส่วนย่อยตรงนี้มาอยู่เนาะ เศษส่วนย่อยภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อของมันก็คือ partial fraction นะครับ ทีนี้ดังนั้นเดี๋ยวข้อย่อยถัดมาตรงเนี้ยผมก็เลยจะมาพูดถึงคำตอบให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ แต่ขั้นตอนเนี้ยอย่างที่เห็นก็คือว่ามันก็จะเป็นตามขั้นตอนคิดเลขถึกๆไปนั่นแหละ อย่างข้อ C ตรงเนี้ยหลังจากที่เราแตกเศษส่วนย่อยมาเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถใช้ u สาม ใน integrate แต่ละตัวตรงนี้มาได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคหลักๆที่เราจะเจอในข้อย่อยถัดไปแล้วแหละ อย่างข้อ D ถัดมาตรงนี้นะ สังเกตว่าเรามี x บวกสองกำลังสองอยู่ ดังนั้นตัวส่วนของเราเนี่ยก็เลยจะมี x บวกสองตัวหนึ่งแล้วก็ x บวกสองกำลังสองตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ integrate แต่ละก้อนได้ด้วยการใช้ u สามนี่เอง ข้อถัดมาตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะว่าเรามี x กำลังสามอยู่ ดังนั้นตัวส่วนเนี่ยเราก็เลยจะมี x เฉยๆ x กำลังสองแล้วก็ x กำลังสามแบบนี้ไป หรืออย่างข้อ f ตรงนี้ เพราะว่าเรามี x กำลังสองบวกแปดอยู่ ซึ่ง x กำลังสองบวกแปดเนี่ยเราไม่สามารถแยกตัวประกอบต่อได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะได้ว่าเวลาที่เราเขียนเศษส่วนย่อยมานะแต่ผมขอเขียนข้างๆตรงนี้นิดนึงก่อน เราก็เลยจะได้เป็นอะไรบางอย่างหารด้วย x บวกกับอะไรบางอย่าง บวกกับอะไรบางอย่าง x ตรงนี้หารด้วย x กำลังสองบวกแปดตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยพอเราคิดเลขออกมาเสร็จปุ๊บ เราจะได้ว่าก้อนนี้เราจะมีตัวหนึ่งเป็นศูนย์ไป แล้วก็ตัวนี้เป็นสี่ตัวนี้เป็นสี่ออกมาเนาะ แล้วในการจะ integrate แต่ละตัวตรงนี้เราก็สามารถทำได้ด้วยการใช้เทคนิค u sub เหมือนเดิมนะครับ ข้อย่อยถัดมาตรงนี้สังเกตว่าเราจะมีเป็น x กำลังสองบวกหนึ่งกับ x กำลังสองบวกสองตรงนี้เป็นตัวส่วนตรงนี้อยู่ แต่ว่าในการจะ integrate ตรงนี้เราต้องมาใช้สูตร tan inverse หรือก็คือสูตร arctan ตรงนี้แทนนะครับ หรืออย่างข้อ h ถัดมาตรงนี้สังเกตว่าเรามี x กำลังสองบวก สอง x บวกสองนะ ซึ่งตรงนี้มันแยกตัวประกอบต่อไม่ได้เนาะ แล้วก็เรามีกำลังสองตรงนี้อยู่ด้วย ดังนั้นตัวเศษส่วนย่อยของเราเนี่ยก็เลยจะมีตัวหนึ่งที่เป็นพจน์ x กำลังสองบวก สอง x บวกสองเฉยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น x กำลังสองบวก สอง x แล้วก็บวกสองยกกำลังสองแบบนี้ไปนะครับ แต่ว่าในการจะ integrate แต่ละก้อนตรงนี้เราก็สามารถใช้ u sub ได้เหมือนกัน ข้อสุดท้ายตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราสามารถเขียนตรงนี้เป็นเศษส่วนย่อย แล้วก็สามารถ integrate ออกมาได้นะครับ